สวัสดีครับหมูทดลองครับผมวันนี้นะครับ พอดีว่าอย่างนี้ครับ นักวอลเลย์บอลชายจูบกันนะครับกลางสนามวอลเลย์บอลเลยนะครับผมอันนี้คือคลิปนี้มันตอนนี้มันมันฮือฮามากในในโลกโซเชียลนะครับ พอดีผมเห็นใน Facebook วันนี้นะครับ ก็เลย <laughs> คือสำหรับคนญี่ปุ่น อันนี้คือทั้งคู่นะครับเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ถ้าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะ get นะครับ มันคือการเขาเรียกว่าอะไรครับ มันเป็นมุกดังๆนะครับ มุกดังๆของญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพก่อนครับ ของวอลเลย์บอลก่อนนะครับ เชิญครับ
的ですかね、今。お、高松があれはないだろうという。それに応える山本と。
อันนี้คือมันเป็นมุกที่ตลกที่ญี่ปุ่นนะครับ เขาทำกันนะครับ <laughs> เขาก็เลย get นะครับ คือทั้งสนามน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นมาดูกันหมดเลยนะครับ เขาก็เลย get ว่ามันคือมันคือการแสดงคือมันเป็นมุกที่แบบขำๆนะครับ ก็คือว่าเริ่มทะเลาะกันก่อนนะครับ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแล้วก็ใกล้ชิดใกล้ชิดสักพักหนึ่งก็จูบอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเป็นมุกนะครับ คือไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาคลิปที่ตลกนะครับ ที่คนที่คนที่สร้างมุกนี้ขึ้นมานะครับ มาเล่นให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ เชิญครับ เป็นไงบ้างครับนะครับ พวกเด็กๆนะครับพวกวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาเล่นกันอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคมาอธิบายเพียงเท่านี้ครับผมพอดีพอดีเห็นแล้วแบบขำอ่ะนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เป็นคู่เกย์กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ มันเป็นมุกตลกตลกขำๆนะครับ
Get up! Get up! Get up! Get up!